ราศีแรกครับ นี่คือคำพยากรณ์ของชาวราศีเมษในเรื่องของการงานครับ ได้ไพ่อะไรครับหนึ่งใบครับ
The Hermit นะคะ ช่วงนี้เรื่องงานนะคะ เป็นไปได้แบบเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ
อืม
แต่ไม่มีติดปัญหาอะไรค่ะ
ครับอ่ะเรื่องต่อไปครับคือเรื่องการเงินของชาวราศีเมษครับ
เรื่องการเงินนะคะ ยังคงหมุนเวียนได้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้
ครับ
โชคลาภนิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ ต่อไปครับคือเรื่องความรักคนโสดครับ
คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะครอบครัวสุขสันต์ดีนะคะ
อืม ครับ
อาจจะพากันไปเที่ยวนะคะ ไปเติม
อืม
ความสุขในครอบครัวได้เลยค่ะ
อ๋อความรักดีงามครับ
อ่า
ต่อไปครับคือเรื่องของสุขภาพครับ
ใช่ สุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรคเดิมโรคเก่านะคะ
โรคประจำตัว
อ่าโรคประจำตัวนะคะ ที่รักษาไม่หายช่วงนี้ก็หันมาดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ
อืม นอนน้อยพักผ่อนน้อยไมเกรนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพักผ่อนไม่เพียงพอ
และเรื่องสุดท้ายครับ นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภครับราศีเมษ
เรื่องโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะนะคะ
ครับ
ในส่วนของราศีเมษใครมีเลขมีอะไรก็ลุ้นไว้ได้เลยนะคะช่วงนี้มี
อืมมีเกณฑ์มีโอกาสเนาะ
มีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่ค่ะ
เอาละฮะ เลขนำโชคของชาวราศีเมษครับ แม่หมอครับ ได้แก่เลขอะไรครับ
เลขห้านะคะ เลขหนึ่ง
อ่ะ เลขหนึ่ง
เลขสาม
สาม
แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ
ห้าหนึ่งสามเจ็ดคือเลขนำโชคของชาวราศีเมษนะครับ
ค่ะ ราศีเมษ
ภาพรวมดวงก็อยู่ในทิศทางที่ดีการเงินต้องประคับประคอง
ค่ะ ประคับประคองหมุนเวียนหน่อยนะคะ
วางแผนรายจ่ายให้ดีนะครับทำบัญชีให้ดีนะครับ เรื่องอื่นๆก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ เสริมดวงทิ้งท้ายครับทำบุญอะไรดีครับ ชาวราศีเมษ
ช่วงนี้นะคะ อยากให้ชาวราศีเมษนะคะทำบุญซื้อน้ำดื่มไปถวายพระที่วัดหรือว่าใส่บาตรก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ อ่า
อืม
ทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มและใส่บาตรในวันเกิดตัวเองนะครับ
อ่า
นี่คือดวงของราศีเมษในเดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ
ค่ะ
มาถึงลัคนาราศีพฤษภครับ เริ่มต้นครับเรื่องการงานครับท่านผู้ชม
การงานชาวพฤษภนะคะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะ การงานไม่มีติดปัญหาอะไรนะคะ
อ่า
ยังคงได้ไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของงานประจำส่วนธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ครับ อ่า
ช่วงนี้ก็อาจจะต้องกระตือรือร้นในส่วนของการทำยอดขายหน่อยนะคะ
ครับ อืมค้าขายดีไหม
อ๋อเรื่อยๆ ต้องกระตุ้นหน่อยค่ะอ่าต้องทำการตลาดให้ดีนะคะ
อ่า ครับ
ช่วงนี้ประชาสัมพันธ์
เอาละฮะต่อไปเรื่องการเงินครับท่านผู้ชม
การเงินนะคะ
ได้ไพ่อะไรเอ่ย
การเงินนะคะ หมดไปกับการเฉลิมฉลองนะคะช่วงนี้ต้อง
ครับ งานสังคมเยอะ
เอ่อใช่ ออกอีเวนต์เยอะก็จะต้องประคับประคองในส่วนของเรื่องการเงินการใช้จ่ายหน่อยนะคะ
ครับ ครับ อ่าแต่มีความสุขดีในเรื่องเงินนะต่อไปเรื่องความรักคนโสด
ใช่ค่ะ ว่าคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักพบคนถูกใจนะคะแต่อยากให้ลองดูให้ดีนะคะ
ครับ อ่า
ว่าเขาคนนั้นเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ
อ่า
ส่วน ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
ฮะ
ก็ให้ระมัดระวังนะคะปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ ในช่วงนี้
อ่า ระวังเรื่องความรักนะฮะเรื่องสุขภาพครับแม่หมอ
อ่า สุขภาพนะคะ สุขภาพไม่มีอะไรที่รุนแรงและน่าเป็นห่วงอุบัติเหตุไม่มีนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ก็สุขภาพดีค่ะ
อ่า สุขภาพแข็งแรงดี ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ
ใช่
และเรื่องต่อไปครับนั่นคือเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภครับ
โชคลาภไม่โดดเด่นในช่วงนี้นะคะเน้นไปการทำงานซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม จะมีโชคด้านการงานใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะมีโชคด้านการงานโชคทั่วไปโดยรวมไม่โดดเด่นเลย
ครับ โดดเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยโลกเรื่องตัวเรื่องตัวเลขไม่โดดเด่นนะฮะอ่ะเลขนำโชคครับ
เลขนำโชคนะคะเลขหก
หก
เลขสาม
ครับ
เลขแปด
ฮะ
แล้วก็เลขเก้าค่ะ
นี่คือเลขนำโชคครับทิ้งท้ายครับด้วยการทำบุญเสริมดวงครับ
ช่วงนี้นะคะชาวพฤษภนะคะ
ครับ
อยากให้เน้นทำบุญเสริมดวงโดยการที่ปล่อยปลานะคะ
ปล่อยปลา
ปล่อยอาจจะปล่อยตามวันเกิดก็ได้ค่ะเกิดอ่ะวันไหนก็
อ่า เกิดวันจันทร์ทำวันจันทร์
อ่าใช่ค่ะเกิดวันไหนไปทำวันนั้นนะคะเกิดวันจันทร์ทำวันจันทร์วันอังคารทำวันอังคารนะคะทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์สะเดาะเคราะห์นะคะให้ตัวเราเองค่ะให้เจ้ากรรมนายเวรเราด้วยค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ โอเคและนี่คือดวงราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมาถึงราศีที่สามครับนั่นคือชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้ครับเริ่มต้นครับในเรื่องของการงานครับท่านผู้ชม
เรื่องของการงานนะคะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้อาจจะต้องเคลียร์งานเก่าสะสางงานเก่านะคะในช่วงนี้ให้เรียบร้อยดีนะคะ
อืม ครับ ครับ
ส่วนคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะอาจจะต้องมีโปรเจกต์อันเก่าที่คิดไว้นะคะกลับมาทำให้เรียบร้อยและจะประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ อืม ว้าว ต่อไปครับคือเรื่องการเงินครับท่านผู้ชม
การเงินนะคะอ่าเรื่องการเงินนะคะโดดเด่นนะคะในส่วนของธุรกิจออนไลน์นะคะท่านใดที่
ครับ อืม
ช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
ธุรกิจออนไลน์นะคะอาจจะไม่ใช่แค่หวยอย่างเดียวหรือว่าอะไรอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อืม ครับ การเงินจะโดดเด่นเรื่องช่องทางที่สามงานออนไลน์
อ่า ช่องอ่าช่องทางที่สาม ใช่ค่ะ
ความรักคนโสดก่อนเลย
คนโสดนะคะมีมีเกณฑ์นะคะที่จะพบคนถูกใจเป็นเด็กนะคะอ่าอายุน้อยกว่าอาจจะได้กินเด็กนะคะในช่วงนี้
ครับ ครับ อ่าเป็นโดนได้กินเด็ก ครับ แล้วคนมีคู่เป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะก็ประคับประคองพูดคุยกันให้รู้เรื่องนะคะเติมหวานกันเยอะๆหน่อยนะคะ
อืม จ้า ช่วงนี้ครับความรักคนมีคู่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดอารมณ์แบบเด็กๆนะครับหรือต้องพูดคุยและใส่ใจกันมากขึ้นครับเรื่องต่อมาครับแม่หมอครับนั่นคือเรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีความคิดความเครียดความกังวลอะไรต่างๆนะคะช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ใจนะคะความรู้สึกตัวเองในช่วงนี้ต้อง control ให้ดีนะคะแล้วก็อีกอีกในหนึ่งนะคะมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะใช้เงินไปกับการซื้อประกัน
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะหรือว่าการดูแลสุขภาพนั่นเอง
อ่าต่อไปครับคือเรื่องของโชคลาภครับชาวเมถุน
ว้าวชาวเมถุนนะคะยินดีด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ถูกลอตเตอรี่นะคะอาจจะได้โชคได้ลาภเป็นเงินก้อนโต
ครับ อ่ามีเกณฑ์รับทรัพย์
นะคะอ่าใช่ค่ะหรือว่าอาจจะได้เงินจากงานที่เป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้ค่ะ
อืม โอเคครับเลขนำโชคครับแม่หมอ
เลขนำโชคนะคะเลขเจ็ดค่ะ
ครับ เลขเจ็ด
เลขสี่ค่ะ
สี่
เลขสองค่ะ
สอง
แล้วก็เลขเก้าค่ะ
เจ็ดสี่สองเก้าครับคือเลขนำโชคครับทิ้งท้ายครับด้วยการทำบุญเสริมดวงครับ
ช่วงนี้นะคะอยากให้ไปมูนะคะทำบุญเสริมดวงโดยการขอพรองค์พระพิฆเนศเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เราต้องการนะคะ
ครับ ครับ อืม
จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อะไรมาง่ายดายขึ้นค่ะ
ครับและนี่คือชาวราศีเมถุนครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ